พี่น้องเด้อ มาเก็บหมากบลูเบอร์รี่นำกันเด้อจ้า มาอีกแล้วเด้อ พ้อกันอีกแล้ว พี่น้องมา มา มาเป็นหมู่นะจ้า เบิ่งดูดกดกพุ้นน่ะ น่ะ หม่องดกหม่องบ่เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งดู ให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ แน่ นี่ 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 ก็มีอยู่จ้า นี่เห็นบ่ นี่ กำขมอมอยู่ลางหม่องก็ได้ นี่ นี่เด้อจ้า วิธีตัก เห็นบ่
ตักแบบรายวันนะจ๊ะ
หึ
รายวันจ้า
รายวันติ รายวัน ซาซา
เอาเหมาดูจ้า
เหมาติ โอ้ย นอ นอ เหมากะ โอ้ย ย่านบลูเบอร์รี่แตกเนาะ เหมา
เอารายวันจ้ะ
บ่ได้ บ่ได้ หมากบลูเบอร์รี่สิแตก ค่อยตักพี่น้อง ค่อยตักเด้อ นี่ ค่อยส่วนเอา
น่ะ ดกค่ะ
ดกบ่
เห็นจังซี่ดกอยู่เด้อนี่ หมากใหญ่พร้อม
ก็พอมีอยู่
เอาฮอดใส่แล้ววะ
ตักจังซี่เด้อ ส่วนไปค่อยตักไปค่อยตักไปพี่น้อง อันนี้อันคัดขายเนาะจ้ะ ตักแฮงบ่ได้มันสิแตกนี่ เฮาคัดขายเป็นกิโล ผู้ลางคนถามว่ากิโลเท่าไหร่วะติ เพิ่นซื้อให้กิโลละ 7 ยูโรพี่น้อง 7 ยูโรก็ประมาณ 200 กว่าบาทติ 200 กว่าบาทบ้านเฮา
ไม่มีเลย กันฟังกันฟัง ไป น่ะ ป้า
มันก็มีพี่น้อง
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้ ดกดกเลยนี่ เห็นจังซี่ เฮาถ่ายวิดีโอมันบาง ถ่ายรูปบาง 1 นาทีแล้ว สองแล้ว
คุกเข่าใส่เลยพี่น้อง นี่คุกเข่าใส่เลยจังซี่ นี่ คุกเข่าใส่เลย นี่ ส่วนเอา ส่วนเอา
วิธีใส่
ฮะ
ตักลงไหม เทลงไหม
นี่ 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 ตักแล้วก็เทลงจังซี่ บ่ มาทางนี้ หมากน้อยแล้วก็เป็นอันบ่อ่อนหย่อนเนาะ เวลาเฮาตักขึ้นก็เป็นบ่หนัก เป็นบ่หน่วงปานใดค่ะ
เพราะว่ามันแล้ง แต่ว่ามันก็ดกเติบอยู่นี่ สามแล้วแม่
โอ้ โอ้ โอ้ย